ตามนะครับที่ศาลได้นัดนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับในคดีของน้องแตงโมนะครับคดีของแตงโมนิดาเนี่ยนะครับวันนี้นะครับศาลก็ได้นัดทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายอัยการที่เป็นโจทก์นะครับเป็นโจทก์ยื่นฟ้องนะครับผู้จำเลยเนี่ยทั้งหมดหกคนนะครับหกคนเนี่ยก็คือศาลเนี่ยได้นัดในการตรวจพยานทั้งสองฝ่ายนะครับนัดตรวจพยานวันนี้ทั้งสองฝ่ายซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับทางฝ่ายอัยการเองเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายโจทก์เนี่ยก็ต้องหาเอาข้อมูลหลักฐานทุกอย่างมานะครับเพื่อยืนยันว่านะครับทั้งหมดเนี่ยทั้งจำเลยทั้งหกคนเนี่ยกระทำความผิดจริงนะครับส่วนจำเลยทั้งหกคนเนี่ยนะครับก็ต้องเอาข้อมูลหลักฐานมาแล้วก็เอาทุกอย่างออกมาว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิดตามที่โดนกล่าวหาอันนี้ก็ต้องต่อสู้ไปนะครับแล้วก็อยู่ที่ศาลจะเป็นผู้ตัดสินนะครับว่าฝ่ายใดนะครับฝ่ายอัยการนะครับผิดที่ยื่นไปเนี่ยนะครับที่ยื่นฟ้องไปเนี่ยนะครับฝ่ายจำเลยผิดจริงหรือเปล่าอันนี้ก็คือต้องรอขั้นตอนของศาลนะครับ ศาลนัดนะครับตรวจพยานสองฝ่ายนะครับสองฝ่ายเนี่ยคดีแตงโมเผยมีพยานบุคคลหนึ่งร้อยห้าสิบปากอัยการเดินหน้าเอาผิดก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่อัยการเดินหน้าเอาผิดเนี่ยนะครับในข้อหานะครับในข้อหานะครับประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายห้าคนและส่วนอีกหนึ่งคนน่ะโดนข้อหาก็คือเหมือนกับไปแจ้งให้เจ้าพนักงานนะครับสืบสวนสอบสวนนะครับแต่ห้าคนน่ะโดนข้อหาที่หนักที่สุดเลยก็คือข้อหาที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเดินหน้าเอาผิดข้อหานี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับย้ำนะครับว่าเป็นข้อหานี้ ศาลนะครับนัดตรวจสอบพยานสองฝ่ายคดีแตงโมแสดงหลักฐานทั้งหมดนะครับแสดงหลักฐานทั้งหมดเผยมีพยานบุคคลหนึ่งร้อยห้าสิบปากอัยการยันเดินหน้าเอาผิดแม่เผยไม่ติดใจปอกับโรเบิร์ตนะครับแม่เผยไม่ติดใจปอกับโรเบิร์ตก็คืออัยการเดินหน้าเอาผิดในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสองธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ซึ่งนะครับเป็นวันนัดหมายนะครับเป็นวันนัดตรวจนะครับพยาน ในคดีที่นางสาวภัทธิดาภัทรวิรพงศ์หรือแตงโมนิดาเสียชีวิตนะครับ จากการตกเรือสปีดโบ๊ทโดยศาลจังหวัดนนทบุรีนัดหมายให้ฝ่ายจำเลยทั้งหกคนได้แก่กติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์แซนวิสาพัฒน์มโนไมรัตน์ปอดนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์จ๊อบนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร โรเบิร์ตไพบูลย์ตีกาญจนานันท์ และนายพีมธรรมธีรศรีเดินทางมาเพื่อเข้ายื่นพยานหลักฐานทั้งหมด โดยทั้งโดยโดยฝ่ายทั้งหกคนเนี่ยทยอยเดินทางมายังศาลซึ่งโรเบิร์ตโรเบิร์ตนะครับเดินทางมาถึงศาลเป็นคนแรกตามด้วยแซนกติกปอจ๊อบเอ็มโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อนะครับกับสื่อข่าวเนี่ยนะครับไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์เลยโดยในเวลาต่อมานางพนิดาศิรยุทธโยธินพร้อมทนายเดินทางมาถึงศาลก็คือว่า นางพนิดาเนี่ยศิริยโยธินเดินทางมาด้วยนะครับเดินทางมาด้วย นางพนิดานะครับเผยว่าส่วนส่วนตัวตนไม่ได้ติดใจจำเลยที่หนึ่งกับที่สองแล้ว คือปอกับโรเบิร์ต คือปอกับ โรเบิร์ตเนี่ยนะครับคุณพนิดาเนี่ยไม่ได้ติดใจแล้วนะครับเนื่องจากได้รับการดูแลเยียวยาจนเป็นที่พอใจแล้วซึ่งทั้งสองคนก็ยังรักษาสัญญาเป็นอย่างดี ทุกอย่างเรียบร้อยดีตนจึงไม่ได้ติดใจในส่วนนี้ส่วนจำเลยที่เหลือตนยังไม่ได้รับการติดต่อหรือพูดคุยใดๆซึ่งในส่วนนี้ตนยังติดใจอยู่นะครับก็ยังติดใจอยู่นะครับในเรื่องของคือคนอื่นนะนะครับก็คือสองคนนะคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะครับคุณพนิดาไม่ได้ติดใจแต่คนอื่นยังติดใจอยู่ต่อมานะครับนางสาวสุภาพรนิปปวนิชนะครับ อัยการจังหวัดนนทบุรีเดินทางมายังศาลจังหวัดนนท์พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าแม้ทางมารดาผู้เสียชีวิตจะไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแล้ว แต่ตาม แล้วก็ตามนะครับในส่วนนั้นเป็นเรื่องทางแพ่งนะครับเป็นเรื่องทางแพ่งแต่ในส่วนของคดีอาญานั้นอัยการซึ่งเป็นฝ่ายโจทก์ยื่นฟ้องโดยตรงกับศาล ยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าดำเนินคดีเอาผิดฝ่ายโจทก์ทั้งหกคนโดยนะครับเชื่อมั่นในหลักฐานที่มีอยู่นะครับโดยเชื่อมั่นในหลักฐานที่มีอยู่ก็คงจะต้องรอลุ้นนะครับว่าวันนี้นะครับหลักฐานที่ทางอัยการเอาไปยื่นเนี่ย เอาไปยื่นเนี่ยนะครับจะสามารถเอาผิดนะครับ เอาผิดทั้งหกคนนะครับจำเลยทั้งหกคนได้หรือไม่นั้นนะครับได้หรือไม่นั้นเพราะก็อย่างก็อย่างที่บอกว่าตามที่เราทราบข่าวนะครับว่าอัยการนะครับอัยการยื่นฟ้องนะครับทั้งหกคนเนี่ยมีทั้งหมดห้าคนเนี่ยที่โดนข้อหาเดียวกันหมดเลยก็คือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นข้อหานี้นะครับ อ่าเป็นอ่าเป็นข้อหานี้อ่าด้านนายวิวัฒน์นะครับด้านนายวิวัฒน์เนี่ยนะครับ สมบัติหลายทนายฟาร์มส่วนตัวของกติกเปิดเผยว่าในวันนี้ทางฝ่ายจำเลยทั้งหกคนเดินทางมานัด ตรวจพยานกับทางศาลครบทุกคนนะครับโดยมีพยานบุคคลในคดีนี้ถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบ คน โดยทางตนจะยื่นร้องนะครับจะยื่นร้องคัดค้านกับศาลให้ตัดพยานในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีต่อไปให้เหลือเฉพาะพยานแวดล้อมในคดีเท่านั้นนะครับก็เป็นสิทธิ์นะครับของทางฝ่ายจำเลยนะครับใน ทางฝ่ายของจำเลยเนี่ยก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับในพยานข้างในคดีเนี่ยเป็นพยานบุคคลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนโอ้ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบคนนี้ก็อย่างอย่างที่บอกว่าคงใช้เวลาในการสอบพยานกันนานพอสมควรซึ่งแน่นอนครับว่าทางด้านฝ่ายจำเลยเองเนี่ยอาจจะต้องมีการยื่นคัดค้านกับศาลนะครับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะครับมีใครบ้างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยให้เหลือเฉพาะพยานแวดล้อมนะครับในคดีเท่านั้นนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นการต่อสู้กันนะครับต่อสู้กันระหว่างอัยการกับฝ่ายจำเลยนะครับว่าต่างคนต่างงัดกลยุทธ์ขึ้นมาเพื่อต่อสู้และก็แสดงให้ศาลเห็นนะครับว่านะครับทางอัยการก็ต้องแสดงให้ศาลเห็นว่าเอ้ยพยานนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยมีความสำคัญในคดีอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ทางฝ่ายจำเลยเองเนี่ยก็ต้องไปยื่นต่อศาลนะครับว่าพยานทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนเองเนี่ย พยานไหนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีบ้างนะครับก็มาแล้วก็เพื่อจะให้นะครับพยานน่ะ ตามจำนวนนะครับศาลก็จะเป็นคนตัดสินว่าจะทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยจะเอาเข้าสำนวนทั้งหมดนะครับก็คือสืบพยานทั้งหมดทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนหรือจะตัดเหลือเท่าไหร่อันเนี้ยก็คงจะต้องรอดูกันนะครับแต่งานนี้ก็อย่างก็อย่างที่บอกนะครับว่าคดีนี้นะครับก็เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับประชาชนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องแต่ก็อย่างที่บอกว่า ตามที่ เราเข้าใจกันอยู่ย้ำนะครับตามที่เราเข้าใจเนี่ยนะครับตามที่ทุกคนทราบเนี่ยนะครับก็คืออัยการ อัยการจังหวัดนนท์เนี่ยฟ้องนะครับห้าคนบนเรือในข้อหา ในข้อหานะครับที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือ ประมาท ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายห้าคนส่วนอีกคนน่ะเป็นผู้สนับสนุนเฉยๆนะครับอันนี้คือตามนี้เพราะฉะนั้นก็คือว่า คดีนี้นะครับก็จะออกมาว่าหนึ่งอัยการฟ้องว่าประมาทส่วนจำเลยห้าคนกับอีกหนึ่งคนไอ้จำเลยห้า ห้าคนน่ะที่โดนข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยก็ต้องเอาหลักฐานมาทั้งหมดนะครับมาแก้ต่างว่าตัวเองไม่ได้ประมาทไม่ได้ประมาทนะครับก็ต้องรอติดตามคดีนี้ครับแล้วอย่างไงมีอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะอัปเดตข่าวๆให้ฟังเรื่อยๆครับสำหรับคดีนี้ครับ